เอาแล้วนะครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์นะผมนาย Deathlord CrossDevil นะผมวันนี้อยู่กับเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมและยี่อยู่กับ
GameRGhostTV ครับผม
ครับผมนะ เราอยู่กับ Lucky Block Hunger Game นะครับผมเห็น Lucky Block เนี่ยเพิ่งบอกเปิดได้ก็เลยแบบอยากจะลองดูนะครับผม
เปิดเป็นอยู่แล้วครับพวก mod เนี่ย
โอเคนะครับ Lucky Block Hunger Game จะเล่นยังไงนะครับผมก็เอาเดี๋ยว game mode 1อยู่แป๊บนึงเปลี่ยน game mode แป๊บ Lucky Block นะครับผม คนละ20อันนะครับ ธรรมดา มีอัน Lucky Block 5อันนะครับผมคือเป็นแบบโชคร้ายมากนะครับผมแล้วก็
ร้ายมาก
Very Lucky Block นะครับผมก็จะโชคดี5อันเหมือนกันนะครับผมแล้วก็1นาทีแรกจะไม่สามารถสู้กันได้นะครับผมแล้วก็ห้ามใช้Enchant
ใช่ครับ
Golden Apple นะครับ แต่ Golden Apple ธรรมดาใช้ได้ ห้ามใช้Lucky Potion ที่มันแบบบวก status อภิมหาโกงนะครับผม
โอ้โห
แล้วก็พอครบ7นาทีก็จะบังคับให้มาเจอกันนะครับผม
โอเคครับผม
ผมจับเวลาแป๊บนึงนาฬิกากูอยู่ไหน
<laughs> กายอยู่ไหนด้วย
โอเคนะครับผม นับถอยหลัง 3 2 1